มาคือการทำค่าไฟให้เป็นธรรมกับพี่น้องประชาชน หยุดการเอาเงินไปจ่ายให้กับเอกชนฟรีๆเพราะฉะนั้นข้อที่สองนะครับผมอยากจะเสนอให้มีการเข้าไปแก้ไข สัญญาซื้อขายไฟฟ้าเพื่อลดค่าความพร้อมจ่ายที่มีอยู่ กับโรงไฟฟ้าที่มีอยู่เกินความจำเป็นในตอนนี้นะครับ เรามีโรงไฟฟ้ามากถึงแปดโรงที่ไม่ได้เดินเครื่องเลยในปีหกสี่แต่ประชาชนกลับต้องควักกระเป๋าเงินจ่ายให้กับเอกชนเหล่านี้เกือบหมื่นล้านบาทต่อปีที่แฝงอยู่ในค่าไฟของพวกเขา ท่านรัฐมนตรีเองก็น่าจะรู้เรื่องกฎหมายเป็นอย่างดีนะครับท่านก็ต้องพอจะทราบว่าในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าหรือ พี พี เอ เนี่ยมันจะมีการระบุข้อกำหนดข้อหนึ่งคือเหตุสุดวิสัยหรือ force majeure คือการเกิดเหตุที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนทำไมท่านถึงไม่คิดที่จะนำการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาเป็นเหตุสุดวิสัยแล้วก็นำไปสู่การแก้ไข ลดค่าความพร้อมจ่ายนี้ ที่เอกชนเองยังชอบใช้เหตุผลในการแก้สัญญาสัมปทานรัฐอยู่บ่อยๆตัวรัฐบาลเองก็ควรจะใช้เหตุเดียวกันนี้ในการเข้าไปแก้ไขสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เหมือนกัน ในขณะเดียวกันก็ต้องหยุดการให้สัมปทานชั่วโคตรของโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่กับเอกชนเพื่อลดต้นทุนค่าไฟรวมลงทันที ข้อที่สามครับการปรับโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติที่ไม่เป็นธรรม หยุดการนำของถูกให้กับภาคธุรกิจก่อนแล้วยัดของแพงให้กับประชาชนควรมีการนำต้นทุนก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยมาเฉลี่ยรวมกับพูลแก๊สที่มีราคาแพงเพื่อให้ต้นทุนการผลิตกระแสไฟฟ้าลดลง ทางกกพเองก็ได้ทำหนังสือเสนอแนะในแนวทางนี้แล้วก็น่าจะวางอยู่บนโต๊ะท่านรัฐมนตรีพลังงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อสุดท้ายคือการสนับสนุนให้มีการติดตั้งโซล่าบนหลังคามากขึ้น แทบจะทุกพรรคร่วมที่นั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับมีนโยบายสนับสนุนโซล่ารูฟท็อป แต่ผมกลับไม่เห็นคำแถลงเหล่านี้ในคำแถลงการของท่านเลยว่าท่านจะทำนโยบายที่ท่านเคยบอกว่าจะทำอย่างแน่นอนตอนหาเสียงเนี่ยอย่างการอนุญาตให้ประชาชนสามารถขายไฟที่ผลิตได้คืนให้กับรัฐในราคาที่ซื้อมาหรือระบบ Net Metering ก็ไม่มี ทั้งๆที่มันจะสามารถช่วยลดภาระค่าไฟของพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างมากนะครับรวมไปถึงเป็นระบบที่สามารถลดการผลิตกระแสไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติที่มีราคาแพงแล้วก็มีมลพิษสูงอีกด้วย แทนที่จะเอาเงินก้อนใหญ่ไปให้เอกชนไม่กี่รายเราเอาเงินก้อนเดียวกันนี้ไปแจกจ่ายให้พี่น้องประชาชนหลายๆรายดีกว่าไหมครับ เอาละครับนี่คือสี่ข้อที่ผมอยากจะเสนอเพื่อแก้ปัญหาค่าไฟค่าน้ำมันของทุกคนในระยะเร่งด่วน ท่านต้องกล้าที่จะแก้ปัญหาที่โครงสร้างระบบที่เอื้อนายทุนไม่ใช่เอาเงินไปอุดหนุนแบบนี้ไปเรื่อยๆในขณะที่นโยบายเนี่ยระยะสั้นมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาด้านราคาในระยะยาวนโยบายที่ควรจะมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนและครอบคลุมทุกมุมมองไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางด้านพลังงานด้านสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงโอกาสการสร้างเศรษฐกิจใหม่ๆให้กับประเทศจากภาคพลังงานเองพวกท่านแทบจะไม่ได้พูดถึงเลยทั้งๆที่มันก็สำคัญไม่แพ้กัน ทุกคนรู้กันดีนะครับว่าพลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียน จะมาเป็นแหล่งพลังงานสำคัญของโลกใบนี้แต่รัฐบาลกลับพูดถึงแค่เพียงว่าจะส่งเสริมและสานต่อนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอน เพื่อให้ประเทศไทยเป็นผู้นำของอาเซียนในด้านนี้ ถ้าฟังแค่นี้มันอาจจะดูดีนะครับแต่พวกท่านรู้หรือไม่ครับว่าทางนักวิชาการหรือคนทำงานทางด้านพลังงานพวกเขาหัวเราะเยาะกับแผนของพวกเรานะฮะ มันมีแต่เป้าหมายแต่ไม่มีแผนปฏิบัติงานที่ชัดเจน แถมพวกท่านยังตัดเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero Emission ออกไปจากคำแถลงการอีกด้วย ทั้งๆที่เป้าหมายเดิมมันก็ช้ากว่าเพื่อนบ้านเป็นสิบปีอยู่แล้วนี่ท่านเล่นตัดออกไปเลยมันหมายความว่ายังไงครับ แต่มีนโยบายหนึ่งนะครับของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ผมรู้สึกชอบเป็นอย่างมากนะครับคือการยกเลิกการใช้ถ่านหินภายในปี สองพันสามสิบ สองพันสามสิบ นี้มันเร็วมากครับ มัน มันเร็วกว่าพวกผมที่ตั้งไว้ว่าจะยกเลิกภายในปี สองพันสามสิบห้า อีกห้าปีเนี่ยเร็วกว่าพวกผมอยากจะให้ท่านช่วยชี้แจงหน่อยครับว่าทำได้ยังไง ผมเข้าใจดีนะครับว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินรวมถึงเหมืองได้ส่งผลกระทบกับพี่น้องในจังหวัดลำปางมาอย่างยาวนานนะครับเพื่อนสสของผมสสชนธานีได้ร่วมต่อสู้กับชาวบ้านในพื้นที่เกี่ยวกับประเด็นนี้มาโดยตลอดแต่ท่านประธานครับเรามีแรงงานชาวเหมืองมากกว่า เก้าพัน คนที่ลำปางที่ไม่มีแม้แต่สวัสดิการถ้าเหมืองนี้ปิดตัวลงพวกท่านได้มีแผนรองรับปัญหาแรงงานตรงนี้ด้วยหรือไม่ รวมไปถึงแผนพลังแผนหาแหล่งพลังงานที่จะนำมาทดแทนโรงไฟฟ้าที่ปิดที่ปิดไปคืออะไร พรรคที่เป็นเจ้าของนโยบายนี้ก็อยู่ในอำนาจรัฐมาตลอดเก้าปีแต่สิ่งที่ท่านพูดมันช่างย้อนแย้งกับแผนการทำงานของกฟผ.ที่ยังจะมีแผนการใช้โรงไฟฟ้าถ่านหินไปอย่างน้อยถึงปี สองพันสี่สิบ พวกท่านไม่ได้คุยกันเหรอฮะอย่าบอกนะครับว่านี่เป็นเทคนิคที่พวกท่านใช้หาเสียงกันอีกแล้ว ปัญหาเรื่องการผูกขาดทางภาคพลังงานก็เป็นปัญหามาอย่างยาวนาน ทั้งการผูกขาดในภาคผลิตจากเอกชนไม่กี่รายการผูกขาดโดยรัฐในระบบสายส่งและภาคผู้ค้าปลีกปัญหาเหล่านี้ก็ไม่ได้มีการพูดถึงแม้แต่นิดเดียว ระบบการให้สัมปทานโรงไฟฟ้ากับเอกชนที่ทั้งไม่เป็นธรรมแล้วก็ไม่โปร่งใสส่งผลให้เรามีโรงไฟฟ้าเกินความจำเป็นเหมือนทุกวันนี้ก็ถูกมองข้ามจากรัฐบาลนี้อีกเช่นเคยใช่หรือไม่ แม้แต่ประชาชนเองก็ไม่มีตัวเลือกในการเลือกซื้อไฟฟ้าทั้งๆที่ในประเทศอื่นพวกเขาสามารถเลือกซื้อไฟฟ้ากันได้อย่างเสรีเหมือนกับเลือกแพ็กเกจมือถือครับ ทุกเจ้าแข่งกันลดราคาประชาชนก็มีแต่ได้กับได้ จากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดครับทุกท่านพอจะเห็นได้ว่าทางคณะรัฐมนตรีไม่ได้วางแผนหรือมีกรอบการทำงานที่ชัดเจนเพื่อแก้ไขปัญหาทางด้านพลังงานในระยะยาวเลย เพราะฉะนั้นข้อเสนอผมมีอยู่สามข้อนะครับสำหรับประเด็นนี้ ข้อแรกคือให้ตั้งเป้าหมายผลิตไฟฟ้าที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์โดยการออก Net Zero พี ดี พี เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้กับประชาคมโลก นอกจากจะเป็นการลดการพึ่งพาก๊าซธรรมชาติ ยังเป็นการสนับสนุนให้มีการใช้พลังงานทดแทนมากขึ้น โดยบันไดข้อแรกขั้นแรกของ Net Zero พี ดี พี ต้องเริ่มจากการมีแผนงานรองรับการปลดระวางโรงไฟฟ้าถ่านหินทั่วประเทศ มีแผนการการ upskill การ reskill ให้กับคนงานเหมืองที่อาจจะได้รับผลกระทบ รวมไปถึงแผนพัฒนาพื้นที่เหมืองโดยรอบ และแผนการหาแหล่งพลังงานมาทดแทน มีหลายหน่วยงานนะครับ ทั้งในและต่างประเทศที่พร้อมให้ความร่วมมือทางด้านในเรื่องนี้ทางด้านความรู้แล้วก็ด้านเงินด้านเงินทุน แต่ผมยังแอบได้ยินมานะครับว่าแผน พี ดี พี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ที่ควรจะออกตั้งแต่ปีที่แล้ว ยังมีแผนที่จะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินอยู่เลย ฝากทางคอรอมอติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าช้ากว่านี้ผมเกรงว่ามันอาจจะต้องเปลี่ยนชื่อนะครับ อาจจะเป็นแผน พี ดี พี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นได้ ข้อที่สองนะครับคือการลดการผูกขาดโดยการปรับโครงสร้างราคาซื้อขายไฟฟ้า จากเดิมที่เป็นแบบรวมศูนย์ หรือ Enhanced Single Buyer สู่ตลาดพลังงานเสรี ทั้งในภาคค้าส่ง แล้วก็ภาคค้าปลีก มีผลวิจัยมากมายนะครับว่าตลาดพลังงานเสรีเนี่ยมันจะช่วยลดค่าไฟให้กับพี่น้องประชาชนได้ ในระยะยาว มันเป็นระบบที่จะทำให้เกิดการแข่งขันให้ประชาชนมีตัวเลือกมากขึ้น และรัฐก็ไม่จำเป็นที่จะต้องออกสัมปทานที่ผูกขาดตัวเองไปอีก ยี่สิบ ปี รวมไปถึงให้ราคาค่าไฟเป็นไปตามกลไกตลาด ลดการอุดหนุนจากภาครัฐลงได้ นอกจากนี้โครงการที่ค้างเติงอยู่อย่าง Third Party Access หรือการปลดล็อกสายส่งนะฮะ ก็ควรมีการเร่งรัดให้เกิดขึ้น การอนุญาตให้ผู้ผลิตไฟฟ้ากับผู้รับซื้อไฟฟ้าสามารถเจรจาต่อรองซื้อขายไฟกันได้โดยตรง ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคได้ และข้อสุดท้ายที่ผมคิดว่าสำคัญมากนะครับ ถ้าประเทศแล้วก็ประเทศไทยจะเสียประโยชน์ถ้าไม่เร่งทำคือการเพิ่มตัวเลือกของผู้บริโภค หรือเอกชนหรือโรงงานให้เขาสามารถเลือกซื้อพลังงานสะอาดกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะครับสินค้าที่ผลิตมาจากพลังงานสะอาด เป็นกำลังมาแรงเป็นอย่างมากนะครับท่านประธาน ผมได้มีโอกาสคุยกับโรงงานผู้ประกอบการหลายราย พวกเขาฝากมาบอกว่า เขาพร้อมที่จะย้ายฐานการผลิตออกนอกประเทศภายใน สาม ปีข้างหน้า ถ้าพวกเรายังไม่มีตัวเลือกการซื้อพลังงานสะอาดให้กับพวกเขานะครับ เพราะว่าแม้แต่โครงการไฟฟ้าสีเขียวหรือ Utility Green Tariff เนี่ยที่ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อไฟฟ้าจากแหล่งแหล่งพลังงานสะอาดได้โดยตรง ที่กะจะเอามาแก้ขัดก่อนก็ยังโดนเตะถ่วงจากกลุ่มทุนบางกลุ่มไม่ให้เกิดอยู่เลย ทั้งสามข้อที่ผมพูดมาล้วนแต่เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาค่าไฟในระยะยาวให้ถูกลงและเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนได้ สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะฝากท่านประธานผ่านไปยังคณะรัฐมนตรี ไม่ว่าคำแถลงที่เลื่อนลอยก็ดี หรือจงใจมองมองไม่เห็นถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนก็ดีนะครับ ผมไม่สามารถเชื่อได้อย่างสนิทใจเลยว่าพวกท่านกำลังทำเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างจริงใจ หรือนี่ไม่ใช่คำแถลงที่พวกท่านกำลังบอกประชาชนอยู่ แต่เป็นคำแถลงที่กำลังบอกกลุ่มทุนที่ได้รับประโยชน์จากนโยบายเหล่านี้ ว่าพวกท่าน ได้ทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้ เรียบร้อยแล้วอยู่หรือเปล่าขอบคุณครับ